สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ เรามาดูกันว่า หลังสงกรานต์นี้นะคะ ชาวราศีมีน จะเป็นอย่างไร จะมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มีอะไรที่ต้องระมัดระวังนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ คือผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนนะคะ สิบห้า มีนาคมนะคะ ถึง สิบสอง เมษายนนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงกับทุกคน ขอให้รับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ หรือไม่ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ เพื่อการบันเทิงก็ได้นะคะ แล้วก็ฝาก ขอขอบคุณนะคะ คนที่กดติดตามนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้ผู้อ่านนะคะ ขอให้คุณสมหวัง ทุกอย่างที่ปรารถนาทุกเรื่องเลยนะคะ ในสิ่งที่ทำนะคะ ในสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็ขอให้คุณ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า ชีวิตของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรนะคะ หลัง สงกรานต์นี้นะคะ Ten of Wands งานหนักงานเหนื่อยนะคะ Knight of Swords มีเรื่องให้เครียด ให้ ให้เครียดกลุ้มใจนะคะ นอนไม่หลับนะคะ King of Cups อาจจะเป็นเพราะถ้าในเรื่องของความรักคุณคิดถึง บางคนอยู่ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าในเรื่องของงานก็คือ คุณ บางคนบางท่าน ถึงงานหนัก แต่ว่า ก็อยากหางานเสริม มาทำควบคู่กันนะคะ Eight of Pentacles บางคนบางท่านนะคะ มีเกณฑ์ ได้โชคลาภลาภลอยนะคะ บางคนได้บ้านได้ที่ดินได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะคะ ได้มรดกนะคะ ที่คุณเครียดที่คุณทำงานหนักนะคะ เพราะว่า สิ่งเดียวที่ต้องการก็คือการเงิน มีการเงินที่ดีนะคะ มีชีวิตที่ดีนะคะ บางคนบางท่านนะคะ อาจมีโชคลาภ จากผู้ชาย ที่มีอายุเยอะๆนะคะ Four of Cups มีบางสิ่งบางอย่างมาให้คุณเลือกนะคะ แต่ว่าคุณก็ยังเลือกไม่ได้ คุณเครียดกลุ้มใจนะคะ ใครเอาอะไรมาเสนออะไรมาให้กับคุณนะคะ คุณก็ยังไม่ถูกใจนะคะ ยังไม่ชอบ หรือไม่ก็คือ คุณมี สิ่งที่ชอบอยู่แล้ว แล้วเขาเสนอมาคุณก็เลย เลือกที่จะปฏิเสธนะคะ King of Wands Nine of Wands นะคะ The Star นะคะ ไพ่แห่งความหวัง งานคุณหนัก งานคุณเหนื่อยนะคะ แต่คุณจะมีความมั่นคงในเรื่องของการงานนะคะ ขอให้คุณสู้นะคะ เพราะว่าเจ้านายคุณก็ดีนะคะ หรือไม่ก็ทำธุรกิจส่วนตัวนี่ก็ การงานเยอะ งานเข้าเยอะเหมือนกันนะคะ ปังเหมือนกันนะคะ แต่ว่าบางคนเครียดนะคะ อยากเปลี่ยนงานนะคะ เครียดอยากเปลี่ยนงาน แต่ว่าก็ต้องจำใจนะคะ ที่จะทำงานเดิมนั้นนะคะ ไพ่เดอะสตาร์มานะคะ ไพ่แห่งความหวัง คุณมีความหวังที่จะมีงานที่ดีนะคะ มีเงินนะคะ มีงานที่มีค่าผลตอบแทนที่ดีนะคะ Nine of Pentacles การเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็บางคนบางท่านอาจได้โชคลาภนะคะ จากการเดินทางนะคะ The Strength ปัญหาใดๆที่มีอยู่นะคะ คุณจะก้าวข้ามผ่านปัญหานั้นไปได้ด้วยความเก่งความฉลาดความสามารถของคุณ หรือไม่ก็ความอ่อนโยนของคุณที่จะเอาชนะ ปัญหาอุปสรรคนั้นไปได้นะคะ The Magician ความเฉลียวฉลาดความรอบรู้นะคะ ความ ทำ ทำให้คนอื่นเชื่อคุณได้นะคะ ว่าคุณทำได้ Eight of Wands นะคะ การงานนะคะ จะพุ่งมาหาคุณเลยนะคะ ใครที่รอคอยงานนะคะ คุณจะได้งาน เขาจะติดต่อมานะคะ ทางบริษัทจะติดต่อมานะคะ Eight of Cups แต่ว่าสำหรับบางคนบางท่านนะคะ ที่เบื่องานเดิมอ่ะ คุณอยากออกไปจากที่นี่แล้วนะคะ คุณอยากออกไปจากที่เดิมของคุณแล้วนะคะ อยากไปเริ่มต้นใหม่นะคะ Eight of Cups ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ คุณคิดว่าความสัมพันธ์ของคุณมันยังไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะ คุณก็อยากหันหลังให้แล้วไปเริ่มต้นใหม่ อาจจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเองก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Eight of Cups นะคะ คืออะไรนะคะ ขอไพ่ขยาย Eight of Cups Two of Swords รอการติดต่อสื่อสารนะคะ ตอนนี้อยู่นิ่งๆเฉยๆ รอการติดต่อสื่อสารมานะคะ แต่ถ้าใครที่รองานอยู่ เขาจะติดต่อมานะคะ คุณเตรียมตัวไปสัมภาษณ์ได้เลยนะคะ ของชาวราศีมีนนี่จะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ คุณจะมีความเครียดเรื่องของการงานแล้วก็การเงิน บางคนบางท่านอยากเปลี่ยนงานนะคะ อยากเปลี่ยนงาน แต่ว่าบางคนนะคะ อยากเปลี่ยนแต่ว่าก็ไม่สามารถไปที่อื่นได้นะคะ หรือไม่ก็บางคนไปสมัครงานไว้นะคะ คุณก็จะได้รับการติดต่อจากบริษัทนั้นนะคะ ที่คุณได้ไปสมัครงานไว้นะคะ แล้วก็ถ้ามีปัญหาใดๆในเรื่องของการงานนะคะ คุณจะผ่านมันไปได้ด้วยความเก่งความสามารถความเฉลียวฉลาดของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันนะคะ ว่าไพ่ Oracle จะแนะนำอะไรนะคะ สำหรับนี้จะเป็นในเรื่องของความรักนะคะ Worth Waiting for คุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ Calling in your soulmate ถ้าคุณอยากได้เนื้อคู่อยากเจอเนื้อคู่อยากเจอคู่แท้ ขอให้คุณนะคะ ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ และท่านจะประทาน คู่แท้มาให้กับคุณนะคะ Flirt จีบนะคะ ขอให้คุณ มีรอยยิ้มทำตัวเองให้สดใสร่าเริงนะคะ กับคนรักนะคะ และชีวิตรักของคุณจะดีนะคะ ทำตัวเองให้เหมือนแบบรักกันอยู่เสมอ รักกันอยู่ทุกวัน บอกรักกันทุกวันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ อ่า Angel Answer นะคะ Angel Answer Trust ให้เชื่อมั่นนะคะ คุณทำได้นะคะ It's up to you ทุกอย่างอยู่ที่คุณแล้ว แล้วแต่คุณแล้วนะคะ Be assertive ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณทำได้แล้ว มันจะสำเร็จแล้วคุณจะทำได้ นะคะ ด้วยดีด้วยสำเร็จด้วยนะคะ ขอสีเหลืองนะคะ A year from now หนึ่ง หนึ่งปีหลังจากนี้ไปนะคะ ชีวิตของคุณจะดีจะรุ่งโรจน์นะคะ ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ การเงินของคุณจะดี การงานของคุณจะมั่นคงนะคะ เดี๋ยวเรามาดู Message from Fairy นะคะ สำหรับนี้ Ask for that who uh, ask for what you want นะคะ ขอให้คุณขอพรจาก Universe จากจักรวาลนะคะ คุณต้องการอะไรคุณขอได้เลยนะคะ คุณต้องการอะไรคุณขอได้เลยจากจักรวาล แล้วจักรวาลจะประทานให้กับคุณนะคะ คุณต้องการงาน ต้องการเงิน ต้องการความรักที่ดี การงานที่มั่นคงนะคะ การเงินที่มั่นคงนะคะ มีความมั่งคั่งนะคะ ขอให้คุณได้ขอจากกับจากจักรวาลนะคะ จาก Universe นะคะ คิดบวกนะคะ แล้วก็ขอขอแต่สิ่งดีๆ แล้วคุณจะได้รับนะคะ คุณภาวนาภาวนาไปเลยว่าขอให้คุณรวย ขอให้คุณรวย คุณมีความสุข คุณรวย คุณมีความสุข คุณมีงานที่ดี คุณมีรักที่ดีทุกๆวันนะคะ แล้วจักรวาลจะประทานให้กับคุณนะคะ Let the universe and other people know what you need นะคะ ทำให้จักรวาลได้รู้ คนได้รู้นะคะ ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ แล้วท่านจะประทานให้กับคุณนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะ ขอให้คุณมีศรัทธานะคะ มีความหวังนะคะ คุณจะทำมันได้ ทำมันสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือว่าการเงินหรือว่าเรื่องของความรักนะคะ การงานถ้าใครอยากเปลี่ยนงานนะคะ คุณก็จะได้งานที่มั่นคง ได้งานที่คุณพึงพอใจนะคะ แล้วก็มีการเงินที่มั่นคงนะคะ ยังไงขอให้ชาวราศีมีนนะคะ สมหวังในทุกเรื่องที่ปรารถนา มีการงานที่มั่นคง มีการงานที่ดีที่สามารถทำรายได้ให้กับคุณเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคนที่รองานใหม่ ก็ขอให้ได้งานใหม่ สำหรับคนที่อยากเปลี่ยนงาน ก็ขอให้ได้เปลี่ยนงานนะคะ คุณจะได้เปลี่ยนอยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะรอหลังจากนี้ไปนะคะ อาจจะประมาณปีหนึ่งนะคะ เพราะว่าที่ทำงานเดิมอาจจะต้องการคุณอยู่ก็ได้ในตอนนี้นะคะ เขาอาจจะยังไม่ปล่อยคุณนะคะ แต่ว่าถ้าคุณอยากไปคุณจะได้ไปนะคะ ยังไงนะคะ ขอให้ชาวราศีมีนสมหวังทุกอย่างทุกเรื่องที่ปรารถนาเลยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้ผู้อ่านด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ